สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องมะม่วงนะคะ หนูเป็นหลานของยายนา หนูเป็นสมาชิกใหม่ของบ้านสวนฟาร์มนะคะ หนูน่ารักไหม หนูน่ารักไหมคะ ดูสิ ตากลมเชียว หนูเพิ่งกินอาหารเสร็จนะ ยายป้อนหนูดูสิเนี่ย กระเพาะกลมเลย หนูอิ่มแล้ว อาหารหนูอร่อยมากๆเลยค่ะ วันนี้หนูมาแนะนำตัวนะคะ หนูชื่อน้องมะม่วง น้องมะม่วงนะ หนูมีเพื่อนใหม่ในบ้านสวนฟาร์มเยอะเลย ร้องกันละงมเลย ทักทายหนู หนูไม่เหงาแล้ว ยายบอกว่า หนูจะมีเพื่อนเยอะ กลางคืนหนูก็นอนในในบ้านกับยายเนาะ จ้า หนูมาแนะนำตัวแค่นี้นะ และพบกับหนูใหม่นะคะ หนูอิ่มแล้วหนูง่วงนอน หนูง่วงนอนแล้ว บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ